นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ตรงกับวันอังคารแรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีขานนะครับวันนี้เป็นวันโกนไม่เหมาะแก่การมงคล โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นบุษราคำพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็น กาลกินีในชื่อคือ ขออภัยอะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าไมเซตวันนี้ปราจีนกล่าวไว้ว่า ทฤษฎีคือเปลือกนอกการปฏิบัติคือแก่นแท้ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ